นี่เลยครับ นี่เลยครับ
โอ้ สวยงาม
3 โลครึ่งครับ
เนื้ออย่างเหลือง มาเลยนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC มา เจอร้านทุเรียนอีกหนึ่งร้านนะครับผม กับร้าน ป๋าสมเกียรตินะครับผม ตลาดนัดท่าดินแดงนะครับทุกคน
รอแป๊บนึงนะพี่
โอ้โหลูกนี้สวยจริง ทุเรียนโดนระเบิดนะเนี่ย เนื้อเนี่ย <laughs> โอ้โหดู ผมว้าวของมันครับ ว้าวขอบคุณครับ
好薄皮喎呢個，
เอาชื่อเอาชื่อ
呢隻好靚喎呢隻。好皮嘅呢個，淨肉嘅呢個，哇！呢個食晒呢個，
โอ้โหภูใหญ่มาก
呢個成嚿賺晒呢個。
เต็ม
睇咪得咁啲。
300เท่าไหร่ปั้น300เท่าไหร่3 โลเท่าไหร่ เพิ่มโปรแกรมด้วย
係啊。
เอาอะไรคะทุกคนจ้า
係啊，好薄啊，好靚啊呢隻。呢隻靚，呢隻靚爆呢隻係嘛？哇！全部肉，好皮嘅，好皮嘅淨肉佢啊！
โอ้โหดู โชว์เนื้อหน่อยครับนี่
65 บาทค่ะ โล 6ค่ะ 110 บาท
เรียบร้อย ได้ 5 พูทุกลูกเลยนะ
ปุ๊บบ้านแล้ว
ขาวค่ะ
350ครับ
อ๋ออันนี้ลูกค้าสั่งไว้
ครับ กำลังกินนะครับ น้องรอแป๊บนึงนะ
ขาเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
นี่ไง
บนอย่างสวยอ่ะ
นี่โอ้ยเยอะตรงนี้ ไม่เอาแล้วไม่ใช่
อันนี้แค่2 โลครึ่งนะ ดูเนื้อ เอาลูกเล็กเหรอครับ ใช่ลูกใหญ่พูจะสวยไปด้วยครับ
พี่เอาห่ามหรือว่าเอาพอดีกินครับ พอดีกินนะครับ ครับผมพอดี
เหลืองจัดลูกเนี้ย สวยงามเลย
เอาแค่แหวกปลาละ2 โลครึ่ง กำลังกินเลยนะครับ
เดี๋ยวพอดีทาน
นี่เรียนไกลลุงน้อย อันตรายนะ ระวังนะครับ
อันนี้ของใครของป้าคนนั้น
ของพี่
เยบุ๋มนั่นใช่ไหม
กูน่าจะห่างไปนิดนึงพี่
เดี๋ยวหาให้ใหม่นะ
ตัวเล็ก
โอ้อย่างเหลือง
2 โล 7ครับพี่ ชอบแบบไหนพอดีกินหรือห้ามห้าม ห้ามห้ามดีไหมห้ามห้ามไปมันก็สุกนะ
เท่าไหร่นะ
ชอบไหมห้ามห้ามแบบที่เมื่อกี้สวยดี ครับ ครับผม
เอาแบงค์พันไปแล้วกัน
นิ่ม นิ่มๆพอดีเลย
ก็
กรอบนอกนุ่มใน
ดีเนื้อกำลังดีเลยครับกำลังสวยเลย
เนื้อแข็ง
<laughs> นี่ลูกค้ากินก่อนฮะ
นิ่มไม่อร่อย นิ่มไม่อร่อย
มันแล้วก็แล้วแต่คนชอบครับแม่บางคนก็ชอบกินนิ่มสุกหวานเงี้ย บางคนก็ชอบกรอบไปเลยครับ ลูกค้าแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน แต่มีทุกเนื้อนะครับ พ่อค้าคัดมาให้ทุกเนื้อ
850
แวะมาได้เลยนะครับพิกัดอยู่ที่ตลาดท่าดินแดงนะครับ อยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลยนะครับ ป๋าสมเกียรติก็จะขายทุกวันจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับ3 วันนะครับ นี่ไงมาแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับไหน เอาให้ป้าหน่อย250
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
5 ภูครับแม่5 ภูสวยๆเลยดู
270ครับกำลังทานเลยไม่มีเละเลย
เรียบร้อย
ครับ
ได้เนื้อโล2
270 บาทครับ โอ้หิ้วไม่ไหวแน่ ครับ สวยแล้ว จ้ะ ปั้นทำไมไม่ใส่โฟมใส่ไอ้พวกเบิกหรืออะไร 310 บาท
เดี๋ยวหนูเดินมาค่ะ
จ้าจ้าจ้า เอ๊ะเอ๊ะ
นี่กี่ใบคะ 5 ใบ 50 นี่ไงอยู่ข้างหลัง
สวยเลยครับ
เนื้อแบบเหลืองเลยนะป๋าเนาะ เรียบร้อยครับคิวนี้ครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้ที่นี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้าน ป๋าสมเกียรติทุเรียนหมอนทองนะครับผมผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ1ใบแดงเท่านั้นนะครับผม ทุเรียนสวยๆเลยนะครับ